ข้างนอกยังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ
Høyeste. Og det er da beina på den nederste, og så kommer den imellom. Og så blir den ytterste, den nederste, den blir altså sånn omtrent. Brei.
อ๋อ
Mens øverste blir da tre ved siden av hverandre.
โอเคค่ะ มาพามาเบิ่งลายไม้ค่ะ ลายไม้ อันนี้เป็นไม้ แฟนปาคาดว่าเป็นไม้ฟูรูค่ะ ก็คือจำพวกต้นสนน่ะ สนในต่างประเทศนะ อันนี้ไม้กรานว่าซั่นเพิ่นว่า คันผู้ใดฮู้นะคะเนาะ ก็สิเบิ่งออกนะคะ อันนี้ไม้ชนิดเบาๆ อันนี้เป็นชนิดที่แบบหนักมากนะคะ แข็งแรงทนทาน เขาสร้างบ้านใส่นี่แหละค่ะ อันนี้จะมาเฮ็ดเป็นที่วางต้นพืชของปานะคะ เป็นชั้นวางเนี่ยค่ะ นี่นับปีจากตรงนี้เลยค่ะ เส้น ปาจะให้เบิ่งตรงนี้ค่ะ นี่ อันที่ปาดีใจ เม็ดมะระที่เกิดอันนึงนะคะเนาะ ซึ่งปาคิดว่าเป็นชนิดที่แบบมะระหน่วยสีกลางๆ แหน่จักหน่อยนะคะ เห็นน้องปุณคอมเมนต์บอกไว้ว่า สงสัยจะเป็นโอกินาวานะคะเนาะ ชื่อพันธุ์นะคะ ถ้าปาจำบ่ผิด นี่ตื่นขึ้นมา เหมือนโดนอะไรกัดไปนะคะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าเบิ่งว่ามันจะออกใบข้างในบ่นะคะเนาะ แต่ปาส่องยังบ่เห็นค่ะ มื้อนี้ยังบ่ได้ขนออกอยู่ค่ะ อันนี้มันฝรั่งซึ่งเป็นสี่หัวนะคะเนาะ แล้วทีนี้ปาว่าจะเอาลงดิน แฟนบอกว่าเอาลงบ่ได้ เพราะว่ามันจะเรียกหนูมา หนูที่กัดต้นไม้นะคะ ที่สามารถเฮ็ดให้ต้นไม้แบบขาดเคิ่งได้นะคะ เดี๋ยวทัวร์ลงออกมาน่ะนะคะ มากินมันฝรั่งไปเนาะค่ะเนาะ หมายถึงว่ามันจะเข้ามาในพื้นที่แล้วมันจะสามารถเฮ็ดให้แบบทำลายข้าวของหรือเข้ามาในบ้านนะคะ บ่อนแต่บ้านเฮา อาจจะไปบ้านเพื่อนบ้านนำหยังค่ะ มันอาจจะยากนะคะเนาะ ก็เลยคิดว่าจะใส่กระถางแล้วเอาไว้เทิงเฮือนพุ้นเด้อค่ะ ตอนนี้ปากำลังปิ้งปลา ปิ้งปลานำย่างเบิ่งเลย ของนำนะคะ เฮ็ดเวียก ทั้งสิกินข้าว หิว หิวข้าวแล้วค่ะ ปิ้งปลาไว้ ปลาเข็งค่ะ ปลาหมอนั่นเอง มันมันนะคะ อุ้ย ลืมเอาไข่ใส่ค่ะ ลืมเอาไข่ปลาในกระปุกใส่ นี่ อาจจะเบิ่นเบอร์แหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ช่วงนี้ กะสิมีปลูกพืชปลูกผักนะคะเนาะ กักโตอยู่บ้าน ปกติกะอยู่บ้านเยอะอยู่แล้วนะคะ อันนี้หมกหน่อไม้ป่ะคะ เอาใส่ช่องแข็งไว้ เอามาละลาย เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
Så da hadde jeg skjært masse feil. Mens jeg satte dem sammen sånn, og dermed så ble det feil, vet du. <laughs> Nei, det var riktig.
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำปาค่ะ ปามากินข้าวเป็นหมู่ ปลาเข็ง ปลาหมอค่ะ ยังหอมเลย กลิ่นเดียวกันกับบ้านเฮาล่ะ กล้องบ่โฟกัสนะคะ นี่ เขาคั่วมาให้ คั่วเกล็ดค่ะ ขอดเกล็ด กินก้างด้วย กินก้างก็ได้ บ่กล้ากลืนนะคะ ก้างมันค่อนข้างแข็งนะคะ แต่ว่ามักเล็มค่ะ มักเล็มสันมันจังซี้ค่ะ หาแนวมากินเป็นหมู่กันนะคะ ปลาแดกแจ่วบักกอก บ่ได้กินนานแล้วค่ะ อันนี้หมกใส่ นั่น น้องหมาปามาแล้ว ตองหมดค่ะ หมกใส่ฟอยล์เก็บไว้ในช่องแข็ง รีบไปหาพ่อไป หาพ่อเด้อ อย่ามากวนแม่เด้อ สั่งได้บ่ ลองเบิ่งค่ะ หน่อไม้ ใส่เห็ด อันนี้เป็นปลาร้าดิบด้วยค่ะ นานๆกินทีนึง อยู่ข้างนอกฮ้อนแสบตาค่ะ ตากแดดซุมื้อหลาย แขนกะ แขนสิไหม้นะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ไปแล้ว ไปแล้ว น้องหมาที่เพิ่นอยู่นี่ค่ะ มื้อนี้หิวแฮงค่ะ ฮ้อนๆ ปลาสลิดรุ่นไข่หลายๆนะคะ ปาคิดว่าเขายัดไข่ค่ะ บ่แม่นไข่แท้ ลองเบิ่งนะคะ ลองสังเกตเบิ่ง ถ้าผู้ใดซื้อปลาสลิดแล้วไข่เต็มท้อง ถ้าจะมีไข่เต็มท้องแบบนั้น กินปลาสลิดที่บ่มีไข่ดีกว่าค่ะ ถ้ามันบ่แม่นไข่แท้เนาะค่ะเนาะ เห็ดเป็นดอกอีกแล้ว เนี่ย เห็ดเผิ้ง อยู่ทางเมืองไทยก็เห็ดเผิ้งขึ้นเนาะค่ะ พี่สาวเจ้ยไปเก็บ เห็ดเผิ้งขม อยู่ทางสุรินทร์ หวาน น้ำมันนะคะเนี่ย ไปหาพ่อนะหนูนะ หาพ่อ ไป พ่อเรียกหน่อย แม่หิวข้าวเลย จุดปิดประตูตันไว้ค่ะ แซ่บสู่คำค่ะ อาหารเก่าๆนะคะ มีโอกาสไปตลาดกะไปซื้อของร้านไทยกะซื้อมาเก็บไว้ เอาออกมากินเทื่อละโตสองโต แต่ว่าเห็ดนี่ เห็ดธรรมชาตินะคะ เอาไปเก็บในป่า แป๊บหนึ่งนะคะ มาก็ดมมาแต่ไกลแล้วค่ะ ตามกลิ่นมา น้องหมาเพิ่นติดปากจ้ะค่ะ ปานลูกน้อย อันนี้ตั้งแต่สมัยมีซื้อผักอีตู่มาค่ะ ผักอีตู่แปลว่ามีขายตลอดปีค่ะ เอามาจากเมืองไทยค่ะ หมายถึง import นะคะ มากับผักไทย แต่ว่าบางประเทศ เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เพิ่นปลูกผักอะไรนะคะ ผักไทย เพิ่นเฮ็ดขายอยู่นั่นเลย ซื้อขายกันอยู่นั่นเลย ไม่ต้อง import จากเมืองไทย ปลาเข็งแต่ก่อนนะคะ เคยกินแต่ตัวน้อยๆนะคะเนาะ นำท่งนำท่านำนา ซุมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงได้นะคะเนาะ โตบักใหญ่ ก้างมันเนี่ยเจ็บมาก มันแข็ง กินแบบบ่มีไข่ยังรู้สึกดีกว่ากินไข่ปลอมค่ะ มองตามมือค่ะ ว่าสิหยิบให้เพิ่นบ่ ติด ติด อดบ่ได้ดอกค่ะ บ่กินข้าวเหนียว ลูบข้าวเหนียวนะคะ ก็สิเป็นนำปลาส่ายข้าวบ่ดีนำ แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดแบบดีอยู่เด้ แต่ว่ามันก็นึ่งไมโครเวฟเนาะ ลางเทื่อก็ดี ลางเทื่อก็บ่ดี แล้วแต่ดวง เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว ขี้มูกเริ่มไหล กินจั่งใดข้าวติดมือแท้บัดเนี่ย จะกินต่อได้แนวใด ปิ้งแล้วหยดลงไฟนะ ปานปิ้งหมูค่ะ น้ำมันมัน ยายลิ้นแลบๆ อยู่ ผู้นั้นสิเบิ่งปิ้งหมูเจ้าของบ่น้อน่ะ วานนี้แฟนกลับปิ้งหมูเองเด้อว่าซั่น เพิ่นกำลังเฮ็ดชั้นวางผักให้ปา แจ่วบักกอก โตใหญ่มันก็เป็นตากินเนาะค่ะ ปลาเข็งแหม มันค่อยแกะก้างออกง่าย ถ้าตัวน้อยๆ ก็จะแบ่งก้าง แยกก้างออก แยกเนื้อปลาออกนะ ถ้าน้อยหลายลางเทื่อคันทอดเนาะค่ะเนาะ ตากแดด แดดเดียว กินหมดทั้งก้างเลย แล้วมันก็แซ่บ คลิปนี้จะยาวแล้วค่ะ ย้านก้างติดคอค่ะ แก้เผ็ดได้ดีค่ะนม ใส่เฮลซ์บลูบอยก็แซ่บ เฮลซ์บลูบอยก็ ช่วยลดความเผ็ด ก้างเต็มท้อง ย้านอยู่เด้อค่ะ ก้างมันแหม ก้างมันใหญ่ ก้างมันแข็งนำค่ะ กินปลาตัวเดียวก็อิ่มค่ะ ผู้ใดตกการตกงานนะคะเนาะ ไปหาซิดเบ็ดซิดปลาได้อค่ะ ได้โปรตีนด้วยกันกับเนื้อ กับไข่อะนะคะ ความแน่นอาจจะบ่คือกัน แต่ว่ามันก็ช่วยได้เรื่องอาหารความเป็นอยู่เนาะ เสียงพ่อไหม เสียงพ่อหรือเปล่า จ้องตลอดเลย รู้สึกว่ามีคนนั่งจ้องตลอดเลย แม่กินไปตัวหนึ่งใหญ่ๆ แล้ว จะครึ่งนึงนะคะ ผู้ใดป้อนข้าวกับปลาให้ลูกเนี่ย ถือเป็นแม่มีความอดทนนะคะ ทอดปลาทูไปจั่งซั้น เด็กน้อยมักอยู่เด้อค่ะเนาะ ปลาทูมันนัว คันแม่อยากให้ลูกกินแนวแซ่บเนี่ยกะนะคะ มีประโยชน์นำ ปลานึ่ง ปลาทอด ปลานิล เนื้อหลายๆ ปลาทู ปลาซาบะ เด็กน้อยหัดให้กินหลายๆ อย่างมันดีจ้า ใหญ่ขึ้นมาเขาสิบ่ได้เลือกกินปานใด ของลูกปาบ่กินปลาทูมาค่ะ ถ้าเห็นเป็นโตบ่กิน แต่ถ้าแกะออก แกะข้างออกเป็นเนื้อสวยๆ สองชิ้น สองข้าง เฮ็ดเป็นฉู่ฉี่ค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทู ใส่บรอกโคลีลวก ไว้เคียง เอาเข้าจัดสวยๆ เขากินค่ะ แต่ถ้าเห็นเป็นตัวปลาทูไม่กิน เอาแจ่วจะค่ำ แจ่วมะกอก ปลาร้าดิบ อิ่มอ่ะ อันนี้เหลือไว้มื้อหน้า คาบหน้า ความรักก็เหมือนปิ้งปลา อย่างต่อ ไปมาก็หมดนะคะ <laughs> จักหน่อยก็หมด อีกรอบนึง เกี่ยวกันไหมกับความรัก เวลาผ่านมา ความรักก็หมดเหมือนปิ้งปลานี่แหละ ใกล้หมดแล้วค่ะ ผักปลา กินมื้อเว้นมื้อ ลางช่วง ผักในตู้เย็นก็เป็นผักกาดหินก็มีอยู่ค่ะ แล้วก็สิกินกับแจ่วเข้ากันอยู่ บ่ได้เอามากินนำ เออ ดมมือใหญ่เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เป็นหมู่ทักทาย ขอบคุณที่นั่งกินข้าวนำกัน เบิ่งช่องปา เพราะว่าบ่มีหยังเบิ่ง เบิ่งช่องปา เพราะว่าอิหยังล่ะ ปาก็บ่รู้คือกันนะคะ ก็แล้วแต่คนเลือกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คนมีความพอใจที่จะเบิ่ง หรือว่ามาทักทายกัน เว้ากันเล่นๆ ช่วงที่บ่ได้เฮ็ดหยัง หรือบ่รู้จะเบิ่งช่องหยัง แวะผ่านมา บังเอิญผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บายค่ะ Det ska bli bra. Tusen tack, Erling.
Ja.
Spennende få se når det er ferdig. ฮ้อน ชิมหมูปิ้ง ปิ้ง หมูปิ้ง หงายลงเลยซะ บ่ได้กินเลย